แปดราศี สิบหก สิงหาคมนี้ มีโชคเฮง ได้รางวัลใหญ่ สวัสดีครับทุกท่าน อี พี นี้ครับอาจารย์เกรทเทวาจะมาบอกครับว่าจะมีลัคนาราศีใดบ้างที่จะรวยนะครับในช่วงวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะครับ เน้นๆมาหลักๆมาจากการเสี่ยงโชคแหละว่าดวงใครจะมีโชคลาภเด่นในวันที่ สิบหก สิงหาครับเพราะว่าเป็นวันที่ออกรางวัลใช้ดาวจรนะครับไม่ได้ดาวพื้นดวงนะครับตรงนี้แล้วก็จะบอกว่าได้จากอะไรด้วยนะครับจะได้ไปโฟกัสให้ตรงจะได้ถูกรวยๆเฮงๆปังๆกันไปเลยนะครับ อาจารย์ก็จะเริ่มต้นที่ลัคนาราศีเมษเลยนะครับ พอทั้งดาวพฤหัสบดีก็ยังครองตำแหน่งราชาโชคและดาวราหูก็เป็นเทวีโชคมันมีถึงสองโชคทับตัวเราอยู่เลยนะครับบวกกับดาวการเงินครับ ดาวศุกร์ครับเห็นไหมก็ไปลอยอยู่ในภพปุตตะดาวอังคารดาวตัวเองก็อยู่ในภพปุตตะปุตตะก็แปลว่าโปรเจกต์โครงการต่างๆราหูก็มาจากโชคลาภทับตัวเราเห็นไหมครับก็เลยสัมพันธ์ว่ายังมีโชคมีลาภได้อยู่นะครับตรงนี้ซึ่งปุตตะเนี่ย โชคลาภอันเกิดจากเด็ก เกิดจากลูกน้องบริวารสัตว์เลี้ยงบอกเลขเคยเห็นคลิปใช่ไหมครับที่ให้สัตว์เลี้ยงที่เรารัก น้องหมาน้องแมวจับน้องนกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วเลขออกตรงได้หมดหรือมีลูกครับให้ลูกจับเลขนะครับ มีทั้งให้ลูกไปจับที่แผงลอตเตอรี่เลยกับสองให้ลูกจับเขียนเลขไว้อ่ะอ่าใส่กระบะไว้อะไรอย่างนี้อ่ะแล้วให้ลูกจับปรากฏว่าหยิบตรงอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เห็นไหมหรือจะไปซื้อไปเสี่ยงโชคกับคนอายุน้อยกว่าอันนี้ก็จะเป็นการดีนะครับก็จะยิ่งแม่นยำเข้าไปอีกนะเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ต่อไปครับ ก็ต้องเป็นลัคนาราศีมิถุนสิครับโอ้โหจังหวะนี้โดดเด่นเหลือเกินที่สุดยืนหนึ่งปังมากๆนะครับเพราะทั้งดาวพฤหัสและดาวราหู โคจรอยู่ในเรือนลาภะ ดาวตัวเองนะครับก็โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชดักดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอ้โหดาวประจำตัวเป็นถึงราชาโชคแนะนำซื้อกับผู้ชายไว้ก่อนนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ย ดาวพุธที่เป็นราชาโชคยังมาจากเรือนพันธุด้วย พันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินแปลว่าเลขบ้านเลขรถมีเกณฑ์ออกหนึ่งสอง ในเรือนการเงินครับ มีดาวเกตครับเลขที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปมูมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแปลว่า ดวงเราเนี่ยมันโอ้โหโชคลาภเยอะแยะมากมายไม่ได้จากการเสี่ยงโชคก็ได้จากการทำมาหากินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเงินหล่นทับโอกาสลู่ทางช่องทางได้ดีวิ่งเข้ามาโอ้โหเหลือถล่มทลายเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่ถ้าเป็นการเสี่ยงโชคก็เน้นเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเลขที่เกี่ยวกับเลขรถเลขบ้านและเลขที่ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาฝันแม่นก็ได้นะครับตรงนี้และที่สำคัญดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ครับพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นแนะนำครับแหล่งที่ซื้อ ให้ใกล้ๆน้ำด้วยนะครับเสริมเป็นอย่างดีเนี่ยจะมีมุมที่จะถูกได้มากขึ้นและที่สำคัญครับดาวศุกร์โคจรเป็นสามอีกครับศุกร์สามนี้จะเจริญยิ่งยศนานได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ปทุมแปลว่าดอกบัวเนี่ยชัดเจนมากลัคนาราศีเมถุนนะครับ ไปเสี่ยงโชคใกล้ๆดอกบัวนะครับ สระน้ำอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อที่มันมีแบบเนี้ยเคยเจอนะครับเคสแบบนี้เลยก็คือเขาไปธนาคารครับแล้วเขาลงมาเนี่ย ตรงที่ด้านล่างธนาคารครับมีอ่างบัว อ่าแล้วก็มีดอกบัวขึ้นแล้วก็มีคนขายลอตเตอรี่อยู่ตรงนั้นน่ะเขาซื้อแบบนี้เลยถูกเลยเต็มๆอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาที่ทางที่มันเป็นลักษณะแบบนี้คือมีดอกบัวด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบเนี่ยใกล้ๆน้ำใกล้ๆดอกบัวเนี่ยมีเกณฑ์จะถูกรางวัลใหญ่เลขก็เลขตัวเราเลขบ้านเลขรถเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลเนี่ยอย่างนี้เลยนะจะเฉพาะลัคนาราศีมิถุนลัคนาราศีเดียวด้วยนะที่ได้ปทุมเกณฑ์น่ะเพราะฉะนั้นลุยได้เลยนะทำตามนี้ชาวมิถุนรวยแน่นอนครับเพราะเคยมีเคสจริงมาแล้วนะครับ ต่อมาครับเป็นลัคนาราศีธนูครับ อ่าเพราะอะไรครับเพราะชาวธนูครับนะดูตามนี้นะครับดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์ตอนนี้โคจรอยู่ในภพสุภะ อ่าแต่ว่าเดินถอยหลังภาคองศา อันนี้ไม่ยากครับเลขเก่าๆครับที่เล่นเมื่อเดือนกรกฎาคมอ่ะ มามามาจัดต่อในเดือนสิงหาคมครับมีเกณฑ์ที่จะถูกอ่าแล้วก็ไปอยู่ในภพสุภะเนี่ยสัมพันธ์กับวัดครับสถานที่ก็คือวัดเสี่ยงโชคที่วัดแล้วดาวประจำตัวเราก็เป็นดาวพฤหัสเป็นดาวธรรมะอยู่แล้วเห็นไหมวัดแล้วต้องเป็นวัดที่มีริมน้ำด้วยติดแม่น้ำติดคลองอย่างเงี้ยยิ่งดีเพราะพุธศุกร์เมื่อกี้บอกไปแล้วเป็นคู่ธาตุน้ำเห็นไหมเพราะฉะนั้นชาวธนูนะครับเลขเดิมๆนะครับแล้วก็ วัดใกล้ๆน้ำเนี่ยอันนี้จะดีมากนะครับตรงนี้อ่าหรือเป็นศาลเจ้าก็ได้ ลานเทพอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมีริมน้ำมีบ่อน้ำโอ้โหได้หมดเลยนะครับตรงนี้ไปจัดตามนี้ได้เลยนะครับจะถูกมากแน่นอน ต่อไปเป็นลัคนาราศีสิงห์สิครับ อู้อันนี้ก็ชัดเจนครับเพราะว่า ดาวพุธครับเป็นทั้งดาวการเงินทั้งดาวโชคลาภเนี่ยโคจรทับลัคนาคนราศีสิงห์แล้วก็ได้ราชาโชคแล้วมหาจักรมีเกณฑ์ได้ถูกแบบเบิ้ลๆนะได้โชคสองชั้น เฮงสองต่อสองเด้งยิงปืนนัดเดียวนี่สองตัวได้หมด ซื้อกับผู้ชายไว้ก่อนผู้ชายให้โชคเลขอะไรก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเราเดี๋ยวก็ทับตัวเราอยู่อะเลขอายุเลขวันเกิดเลขที่เราชอบอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมทำคลิปไปแล้วไงดาวพุธ ชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างไรตามวันเกิดนั่นแหละไปโฟกัสตรงนั้นอีกทีนึงใครยังไม่ฟังก็ฝากลิงก์ไว้มุมขวาบนนะครับไปฟังกันได้เลยอ่านี่ก็เจาะลึกให้อีกทีนึงนะแล้วก็เสริมก็คือริมน้ำอีกแหละก็พุธศุกร์เห็นไหมคู่ธาตุน้ำอ่ะ อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ดีครับชาวสิงห์ก็จะเฮงๆปังๆรวยๆนะครับจังหวะนี้ ต่อไปครับลัคนาราศีกรกฎครับ โอ้โหอันนี้ชัดเลยครับเพราะว่าดาวกระจุกอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยตั้งสามดวงนะครับในช่วงเวลาที่ออกรางวัลครับ และโดยเฉพาะดาวศุกร์ครับ มาจากเรือนลาภะครับลาภะกระดุมพระแปลว่าโอ้โหมีเกณฑ์ได้โชคลาภเป็นการเงินก็เสี่ยงโชคแล้วได้เงินดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุแปลว่าเลขบ้านเลขรถ บางคนเอาคันไหน อ่าหรือบางคนมีทั้งบ้านมีทั้งรถนะก็ดูเลยครับว่าในจังหวะเนี้ย ที่ฟังอยู่เนี่ยอันไหนสะอาดกว่ากันอันไหนดูดีกว่ากันใหม่กว่ากันเช่นรถเพิ่งซื้อมาบ้านนี้อยู่มาสิบปีอ่างั้นต้องเล่นเลขรถอ่าเพราะดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสวยงามเป็นดาวสะอาดเป็นดาวใหม่หรือถ้ามีหลายคันก็เอาคันที่สวยงามเช่นเก๋งกับกระบะต้องรถเก๋งครับเนี่ยเห็นไหมเจาะลึกกันเลยทีเดียวเชียวที่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับแล้วก็ไปเสี่ยงแถวๆริมน้ำหน่อยก็จะเป็นการดีนะครับเพราะว่า พุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำหรือถ้าไม่มีเรานี่แหละพกน้ำติดตัวไปด้วยซื้อน้ำไปขวดนึงติดตัวแล้วก็เสี่ยงโชคแล้วก็เน้นเลขบ้านเลขรถไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะมีมุมที่จะถูกมากมายก่ายกองร่ำรวยกันเลยทีเดียวเชียวนะครับชาวกรกฎนะครับ ต่อไปครับ ลัคนาราศีกุมนี่ก็ยังโดดเด่นนะครับเพราะว่า ดาวตัวเองก็เป็นเทวีโชคดาวโชคลาภดาวการเงินก็เป็นราชาโชคอยู่ในบ้านดาวอังคารดาวอังคารตอนนี้ก็ยังเล็งลัคนาเราอยู่เห็นไหมก็แปลว่าสัมพันธ์กับโชคลาภได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกเราตอนนี้เขาไปเล็งลัคนาแปลว่าซื้อกับเพศตรงข้ามไว้ก่อนผู้ชายซื้อกับผู้หญิงผู้หญิงซื้อกับผู้ชายนะครับหรือถ้ามีแฟนมีคู่อ่ะ ให้แฟนเสี่ยงให้แฟนหยิบเลขให้นะครับก็จะมีส่วนส่งเสริมสนับสนุนทำให้มีโชคมีลาภร่ำรวยได้เช่นเดียวกันแล้วก็อย่าลืมครับพุธศุกร์อีกแล้วคู่ธาตุน้ำอีกแล้วเห็นไหมเพราะนั้นก็ใกล้ๆน้ำริมน้ำไว้ก่อนนะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยถ้าไม่มีคู่ไม่มีแฟน เลขที่จะเป็นไปได้อีกคือดาวศุกร์ครับ เห็นไหมครับมาจากเรือนพันธุพันธุแปลว่าเลขบ้านเลขรถเนี่ยสัมพันธ์กันน่ะมีเกณฑ์ออกอ่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมจัดได้เลยตามนี้เลยนะครับ ต่อไปครับลัคนาราศีพิจิกมาแล้วครับมาแบบจัดหนักจัดเต็มครับเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภ วันที่สิบหกสิงหาโคจรอยู่ในภพกัมมะได้ตำแหน่งราชาโชคจะมีโชคอันเกิดจากการทำงานแสดงว่าเคล็ดลับในการเสี่ยงโชคคือซื้อในที่ทำงานใกล้ๆออฟฟิศ เนี่ยมีคนมาขายลอตเตอรี่แถวออฟฟิศซื้อเลยได้เลขเกี่ยวกับเลขที่ทำงานเราเลขบัตรพนักงานเลข ที่ออฟฟิศเราหรือผมมีเคสตรงๆเลยนะครับดวงแบบนี้เขาไปหาลูกค้าครับในวันใกล้ๆวันหวยออกลูกค้าอยู่บ้านเลขที่นี้ เอ็กซ์ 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 อ่าปรากฏเขาก็ไป ซื้อตามบ้านเลขที่ลูกค้าไงเพราะเขาไปคุยงานด้วยปรากฏว่าถูกครับ ได้รางวัลร่ำรวยเห็นไหมแปลว่าซื้อในเลขที่ทำงานเราหรือไปหาลูกค้าเราก็ไปซื้อ ที่บ้านเลขที่ลูกค้าคือหลังจากฟังเนี่ยเราไปติดต่องานที่ไหนนะเราก็ไปเสี่ยงโชคได้เลยนะครับตรงนี้ เน้นสัมพันธ์กับการงานและถ้าใกล้น้ำด้วยก็จะยิ่งดีอีกแหละเพราะพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำครับจะเสริมทำให้เราได้มากและได้เยอะขึ้นครับอ่าก็ยินดีด้วยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายแล้วครับลัคนาราศีตุลสิครับโอ้โหอันนี้ก็ปิดท้ายอย่างงดงามอย่างยิ่งใหญ่โชคก้อนใหญ่ก้อนโตรับเป็นล้านได้ดาวพฤหัสเห็นไหมครับเล็งลัคนาราชาโชคราหูเล็งลัคนาเทวีโชคดาวศุกร์ดาวประจำตัวได้ณละอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์ก็มากมาย ก่ายกองเยอะแยะนะครับอุดมสมบูรณ์ และดาวตัวเองอยู่ในเรือนลาภะโอ้โหจะเหลือแล้วครับดาวพุธอีกก็เป็นราชาโชคในเรือนลาภะดาวอังคารดาวการเงินก็อยู่ในเรือนลาภะโอ้โหมีแต่เรือนโชคลาภอะมากันถล่มทลายเหมือนกันเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเช่นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เพราะมีดาวพุธดาวแห่งการสื่อสาร อะไรแบบนี้นะครับมีเกณฑ์จะออกได้เช่นเดียวกัน จัดได้เลยนะครับหรือตามเลขเดิมๆก็ได้นะครับเพราะว่าวันที่ออกรางวัลเนี่ยดาวศุกร์ก็พักองศาดาวพุธก็พักองศาเลขเก่าๆมักจะมาหรือเนี่ยตามที่เห็นเลยหกสี่ หกสาม สามสี่เนี่ยโอ้โหโดดเด่นมากโดยเฉพาะดาวศุกร์พักองศาดาวพุธก็พักองศาหกสี่สี่หกเนี่ยมาแรงแต่ถ้าเล่นหกก็อย่าลืมเล่นเก้านะครับเก้าสี่สี่เก้าเนี่ยเป็นกฎเกณฑ์เลยนะครับก็จะทำให้ชาวตุลเฮงๆปังๆรวยๆครับแหมยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ และแน่นอนครับที่ทายมานี่เป็นดาวจรนะครับแต่ถ้าอยากรู้แบบเจาะลึกเลยว่าพื้นดวงเราจริงๆแล้วมีหรือเปล่าเนี่ยแนะนำครับแอดไลน์ แอส ไอ เกต เทวา หกห้ามาได้เลยนะครับและทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับและอาจารย์จะดูแม่นๆลึกๆละเอียดให้ครบทุกเรื่องแล้วถามว่าดูแล้วได้อะไรบ้างละเอียดขนาดไหนไปฟังต่อให้จบครับจะมีบอกค่าครูเท่าไหร่บอกครบเลยนะครับและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็เป็นภาพดวงเราเองนี่แหละมีติดตัวติดมือถือไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ
และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอทไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆ